สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องเย็บผ้าป้ากล้วยนะคะ วันนี้ป้ากล้วยจะมาแนะนำการเปลี่ยนกระเป๋ากางเกงค่ะ กางเกงลูกค้ากระเป๋าขาด ลูกค้าให้เปลี่ยนกระเป๋าให้ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ เราต้องเลาะเนี่ยค่ะ เลาะ เลาะเอากับถุงกระเป๋าอันเดิมออกมาเลาะออกมานะคะ เลาะออกให้ให้ให้กระเป๋าอ่ะมันมันออกมา พอเสร็จแล้วก็จะได้ได้ถุงกระเป๋ามาหน้าตาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามาวางกับผ้าที่เราจะเอามาทำเป็นถุงกระเป๋านะคะ ก็อันนี้ป้ากล้วยก็ใช้ใช้ผ้าโทเลค่ะ ผ้าทำถุงกระเป๋ากางเกงเราก็เอามาวาง วาง วางแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดตามรูปแบบเดิมของเขาเลยก็เผื่อ เผื่อตะเข็บข้างล่างหน่อย อันนี้คือเผื่อ เผื่อมาแล้ว เผื่อตามตะเข็บเดิมเลย แต่อันเนี้ยตะเข็บมันต้องพับเข้าไปข้างในก็เลยต้องเผื่อออกมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ พอเราได้ออกมาแล้วเราก็เอามาวาง แล้วก็ตัดออกมานะคะจากนั้นเราก็เอาผ้าบังกระเป๋าเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกผ้าบังกระเป๋า เอาออกมา เลาะออกมา แล้วเราก็มาวางตาม ตามตัวอย่างเลยค่ะ เราวางตามตัวอย่างเลยชิ้นนี้ก็อยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นกระเป๋าเฉียงค่ะ ปากกระเป๋าเฉียง ปากกระเป๋าตรงก็ทำเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเราก็เลาะออกมานะคะ อันนี้ เราต้องวัดตรงนี้ก่อนค่ะ จุดเดิมคือ ป้ากล้วยมาร์กเอาไว้นะคะ ห่างจาก ห่างจากริมตะเข็บนิ้วครึ่ง แล้วก็วัดมาค่ะ อันนี้เป็นแนว นิ้วครึ่ง ถุงกระเป๋านี่ หกนิ้ว แล้วก็เอาของเดิมเนี่ยนะคะ มาวาง ออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่กับ ตัวปากกระเป๋า ตัดตรงนี้ทิ้งไปก่อน จากนั้นก็เย็บทับ ล้ม ล้มถุงกระเป๋าไปด้านในแล้วก็เย็บทับ กันกันเหลื่อมค่ะ เย็บกันเหลื่อม แล้วก็เย็บ เย็บคิ้วที่ปากกระเป๋าเลยค่ะ ตาม ตามรูปแบบเดิมเขาเลยนะคะ เข้ามายังไงเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม จากนั้นแล้วก็ เย็บก้นกระเป๋านะคะ เย็บก้นกระเป๋า เย็บทับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะ อยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวนะคะ ต้องเย็บยึดช่วง ช่วงตรง ข้างกระเป๋านี้ไว้ก่อนนะคะ เย็บยึดกันไว้ก่อน ติดก่อน แล้วก็มาเย็บยึดตรง ขอบข้างบนตรงขอบเอวตรงตรงช่วงนี้ค่ะ อันนี้ก่อนที่จะทำเนี่ยป้ากล้วย mark mark ตำแหน่งที่ ตรงปากกระเป๋าตรงกับผ้าบังซิปเนี่ยเรา mark เอาไว้เวลาเข้าให้มันตรงกันนะคะ เราต้อง mark เอาไว้ก่อนที่เราจะเลาะออกมา เสร็จแล้วเราก็เย็บล็อกปากกระเป๋าค่ะ เย็บล็อกปากกระเป๋า เพราะว่าของเดิมเขามีล็อกไว้นะคะ เราทำตามแบบเดิมเข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเย็บด้านข้างกลับเข้าเหมือนเดิมเลยนะคะ เย็บด้านข้าง เข้า แล้วก็มาเย็บล้มตะเข็บข้างกลับไปเหมือนเดิม จากนั้นเอาหูมา เย็บติดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ หูกางเกงที่เราเลาะไว้ ตามตำแหน่งเดิมของเขาเลย เสร็จแล้วเราก็มาเย็บขอบ เย็บขอบกลับเข้าไปกับตัวกางเกงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเย็บหู หูข้างบนติดเข้าไปที่ขอบเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ลูกค้าก็ยังใช้ได้อีกนานนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกางเกงเก่า แต่พอเปลี่ยนกระเป๋าไปแล้วก็คือใช้ได้อีกนาน เนื้อผ้าตัวกางเกงยังดีอยู่ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากล้วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ